สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษานะครับ ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในเรื่องของการ หาเสียงนะครับ การหาเสียงโดยใช้นโยบายว่าจะเพิ่มยอดเงินกู้และขยายเขตประปานะครับ ขยายเขตประปา โดยไปหาเสียงในลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ เราไปดูแนว คำวินิจฉัยของศาลในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อรสามสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำตอบสั้นๆก่อนนะครับคุณผู้ชม ศาลวินิจฉัยว่าสามารถกระทำได้นะครับ ทีนี้ศาลให้ เหตุผลอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ ก็คือ การที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้ร้องสอดนะครับ ได้จัดทำแผ่นพิมพ์หาเสียงโดยมีนโยบายนะครับ เช่นว่าจะเพิ่มยอดเงินกู้กองทุนหมู่บ้านให้กับชาวบ้าน หรือจะขยายเขตประปาหมู่บ้าน ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดแก่ผู้มีสิทธิ์เลือก อันจะทำให้การเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่ ศาลวินิจฉัยว่าการจัดทำและเผยแพร่ แผ่นพิมพ์หาเสียงที่มีนโยบาย ห้า ข้อ นะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง การเพิ่มยอดเงินกู้กองทุนหมู่บ้านเป็นคนละ ห้าหมื่น บาท สอง ขยายเขตประปาหมู่บ้านและฟรีค่าน้ำประปาหมู่บ้าน สาม ขุดลอกคูคลองเพื่อระบายน้ำ สี่ เป็นการจัดหาเรือ การจัดหาเรือเครื่องเพิ่มจากหน่วยงานอบจ.และ ห้า ติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะเป็นเป็นห้านโยบาย ห้า ข้อนะครับ ศาลวินิจฉัยว่าถือเป็นการกำหนดนโยบายในการทำงานเพื่อประโยชน์ของราษฎรในหมู่บ้าน ประกอบกับการเสนอนโยบายเช่นว่านี้เนี่ยก็อยู่ในบทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านในการที่จะประสานความช่วยเหลือเกี่ยวกับกิจการสาธารณะ กิจการอันเป็นประโยชน์ส่วนรวม ตลอดจนอำนวยความเป็นธรรม และก็ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยให้แก่ราษฎรในหมู่บ้าน ประสานหรืออำนวยความสะดวกแก่ราษฎรในการติดต่อ หรือรับบริการกับส่วนราชการ ตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด อีกทั้งก็ไม่ปรากฏว่ามีการกระทำอื่นใดที่ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่เท่าเทียมกันในการหาเสียง เมื่อไม่มีการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายจึงถือไม่ได้จึงถือว่าไม่มีการกระทำที่ทำให้การเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมการที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ร้องสอดเป็นผู้ใหญ่บ้านจึงชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นศาลวินิจฉัยว่าการหาเสียงในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ถือว่ากระทำได้นะครับเพราะว่าเป็นการหาเสียงไปตามบทบาทภารกิจของผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายที่ให้อำนาจที่สามารถจะทำได้เพราะฉะนั้นการหาเสียงและกำหนดนโยบายไปตามภารกิจอำนาจหน้าที่สามารถกระทำได้ไม่ถือว่า เป็นการสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดนะครับเพราะฉะนั้นหาเสียงเป็นไปตามบทบาทภารกิจของเราสามารถกระทำได้นั่นเองนะครับ